เมื่อคุณเห็นไม้สีเขียวแล้วคิดว่ากันชื้นแน่นอนน่ะระวังไว้เลยนะครับ คุณอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ ผมเนี่ยมีช่างคนหนึ่งมั่นใจมากเลยครับ บอกว่าแบบไม่ต้องกลัวครับพี่ไม้แบบไม้เนี้ยสีเขียวกันน้ำแน่นอน สุดท้ายพอผ่านไปไม่ถึงปีนะครับ บานตู้บวมอีกโดนน้ำซึมทุกวันเลยครับ พอรื้อดูถึงได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ HMR V313 แน่นอนเลย คือด้วยความที่ไม้มันมีหลายเกรดนะมี V313 V70 แล้วก็ราขึ้นเต็มเลย สีเขียวนี่มันไม่ใช่คุณสมบัติกันชื้นนะครับ แต่มันคือ pigment มันคือสีอะสำหรับแยกประเภทไม้เท่านั้น สิ่งที่ต้องดูจริงๆ แล้วมันคือมาตรฐาน V313 ซึ่งทดสอบทั้งแช่น้ำอบร้อนนะฮะแช่แข็งไม้ที่รอดจากการทดสอบนี้เท่านั้นถึงจะกันชื้นของจริง อย่าหลงกับสีนะครับ แต่ให้ดูมาตรฐานแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะ up level จากดีไซเนอร์ทั่วไปเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ที่เลือกวัสดุได้อย่างมืออาชีพนะครับ